สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับงานฝีมือง่ายๆโดย Yaijaa พาเพลิน วันนี้ค่ะ Yaijaa จะมาสอนถักดอกไม้นะคะ สีสันสดใสค่ะ พร้อมกับวิธีถักใบไม้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับประดับตกแต่งชิ้นงานนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะหรือกระเป๋าใบเล็กที่ Yaijaa เคยมีทำไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ Yaijaa เลือกใช้เป็นไหมพรมสี่พายนะคะ สีสันก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกมาเลยค่ะ ส่วนใบไม้ก็เลือกเป็นสีเขียวนะคะ จะเขียวอ่อนเขียวเข้มหรือ เขียว ไพรก็แล้วแต่เพื่อนเลยค่ะ ใช้กับเข็มเบอร์ ห้าทับศูนย์นะคะ มาเริ่มต้นในส่วนของ ตรงกลางดอกนะคะ ตรงกลางดอก Yaijaa เลือกใช้เป็นไหมพรมสีเหลืองค่ะ วิธีการคือทำเมจิกริงนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆถัก ลาย double crochet นะคะ ลงไปใน magic ring จำนวน สิบสอง ครั้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้ว แล้วนับดูได้ครบ สิบสอง หลักนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายไหมแล้วรูดตรงกลางให้แน่นนะคะ เราจะใช้เข็มมาช่วยในการ เก็บหลักสุดท้ายค่ะ ให้เขาเนียนเป็น หลักโซ่เดียวกัน มาดูวิธีการค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือหลักแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแทนหลักแรก เพราะฉะนั้นเราจะสอดเข็มไปในหลักที่สองค่ะ แล้ว โซ่ที่เราใช้เข็มช่วยจะไปแทนในหลักแรกนะคะ โซ่หลักแรกแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ มือใหม่นะคะ ถ้าเข้ามาหัดทำคลิปนี้คลิปแรก ก็เริ่มต้นไปพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ยากค่ะ ดอกไม้นะคะ ถักไว้ประดับชิ้นงานต่างๆที่เราทำไว้นะคะ ถ้าเราต้องการดอกเล็กเราก็ใช้ไหมเส้นเล็กนะคะ ดอกใหญ่เราก็ใช้ไหมเส้นใหญ่แค่นั้นเองค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บไหมเส้นที่เราทำเมจิกริง ไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไปมาทำในส่วนของกลีบดอกนะคะ Yaijaa เลือกสาธิตด้วยสีชมพูค่ะ เราเริ่มต้นในห่วงไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็เกี่ยวไหมสีที่ เราจะถักกลีบค่ะ ทำโซ่จำนวนห้าครั้งค่ะ เมื่อได้โซ่ครบแล้ว ต่อไปให้ทำลาย triple crochet นะคะ ก็คือพันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงในหลักเดิมนะคะ หลักที่เป็นโซ่ห้านะคะ แล้วปลดทีละสองค่ะ ปลดทีละสองห่วงแล้วค้างไว้หนึ่งห่วงนะคะ แล้วทำอีกค่ะ triple crochet นะคะ เราจะทำลงในหลักนี้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ โดยที่เราปลดแค่สองครั้ง แล้วเก็บไว้หนึ่งห่วงค่ะ ทำให้ครบเจ็ดครั้งนะคะ ลาย triple crochet ตัวย่อคือ ที อาร์ นะคะเพื่อนๆ ก็คือทำมากกว่าลาย double crochet พันหัวเข็มนะคะ มากกว่าหนึ่งครั้งค่ะ ก็เรียก triple crochet นะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ เมื่อเราครบจำนวน เจ็ดครั้ง เมื่อครบเจ็ดครั้งเพื่อนๆนับห่วงดูรวมกับโซ่ห้าก็จะมีแปดห่วงนะคะ เสร็จแล้วมาดูค่ะ วิธีการจบกลีบนะคะ ให้ปลดหลักแรกนะคะ ห่วงแรกที่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ หนึ่งห่วง เสร็จแล้วครั้งต่อไปสองนะคะ ทีละสองห่วงค่ะ ทีละสองห่วงไปจนถึงห่วงสุดท้ายนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะทำลาย single crochet นะคะ ลงในช่องนี้นะคะ เราจะลงตามช่องแบบนี้นะคะ ลายทำลาย single crochet ค่ะ ทำไปสามครั้งนะคะ หนึ่งนะคะ ลงช่องถัดไปสองนะคะ ลงช่องถัดไปค่ะ สาม single crochet นะคะ เสร็จแล้วให้ถักโซ่สอง แล้วลง single crochet ในหลักเดียวกันนะคะ หลักเดิมอันนี้นะคะ นับหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำต่อไปค่ะ ในช่องถัดไปนะคะ สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ค่ะ เสร็จแล้วจบ กลีบนะคะ จบกลีบด้วยการถักโซ่ห้าค่ะ โซ่ห้าเสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปทำการ slip stitch นะคะ หรือเลื่อนห่วง ในหลักเดียวกันนะคะ เลื่อนห่วงจบกลีบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งต้นทำกลีบต่อไปค่ะ จำนวนห้ากลีบนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ถ้าดูแล้วชื่นชอบค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อให้มีการแจ้งเตือน เมื่อเวลาที่ Yaijaa ลงคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วถ้าชื่นชอบค่ะ ทั้งเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อนที่ติดตาม อยู่แล้วนะคะ Yaijaa ขอนิดนึงค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Yaijaa พาเพลินด้วยนะคะ เมื่อเราถักครบหกกลีบนะคะ ก็เพื่อนเพื่อนตัดปลายไหมได้เลยค่ะ แล้วเราก็เก็บปลายไหมไว้ด้านหลังของดอกนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเพื่อนๆซ่อนปลายไหมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ดัดกลีบเขานะคะนิดนึงค่ะ ให้สวยงามค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่นี่จะไม่ทำเป็นช่อนะคะ จะทำดอกเดียวก็สวยค่ะ นำไปติดได้เลยนะคะ สำเร็จแล้วหนึ่งดอกค่ะ ดอกเดียวก็ติดได้ค่ะ ไปประดับได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ สำหรับ Yaijaa จะทำอยู่ที่สามดอกนะคะ แบบนี้นะ สามสี่นี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถักตัวใบก่อนค่ะ แล้ว Yaijaa จะนำไปทำตกแต่งให้ดูนะคะ มาเริ่มต้นการถักใบ เราเริ่มต้นที่การถักโซ่นะคะ ใช้ไหมสี่พายเหมือนกันนะคะ ถักโซ่อยู่ที่จำนวน สิบเอ็ด โซ่ค่ะ ได้ความยาวโซ่ที่ต้องการแล้ว สิบเอ็ด โซ่ นับหลักที่สามนะคะ นับจากหัวเข็มมาหลักที่สาม เริ่มต้นทำลายค่ะ หลักแรกเราทำลาย single crochet หลักที่สองทำลาย half double crochet ไปช้าๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยลายตรงไหนนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะหลักถัดไปทำลาย double crochet จำนวนสองครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน Yaijaa ใส่สัญลักษณ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ในหลักนี้ทำสองครั้งค่ะ ลาย double crochet หลักถัดไปทำลาย triple crochet นะคะ ก็คือพันหัวเข็มสองครั้งค่ะ เสร็จแล้วให้ปลดห่วงนะคะ ลาย triple crochet ปลดทีละสองห่วงนะคะ สองครั้ง สามครั้งค่ะ มาต่อในหลักถัดไปค่ะ ทำลาย triple crochet นะคะ จำนวนสองครั้งค่ะ สอง triple crochet นะคะ ในหลักนี้ทำสอง ครั้งนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ด้วยลาย triple crochet นะคะ หลักเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วหลักถัดไปค่ะ ทำลาย triple crochet นะคะ หนึ่งครั้งค่ะ ต่อด้วยลาย double crochet หนึ่งครั้งค่ะ ต่อด้วยลาย half double crochet นะคะ แล้วจบหลักสุดท้ายค่ะ ด้วยลาย single crochet ค่ะ เราก็จะได้ตัวใบครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของใบ ต่อไปเราถักโซ่ห้าค่ะ เพื่อต่อเป็นตัวก้านใบนะคะ โซ่ห้า เสร็จแล้วให้ทำการถัก slip stitch นะคะ หรือเลื่อนห่วงกลับมาค่ะ ที่จำนวนสี่หลักนะคะ หลักที่สองต่อไปสามค่ะ แล้วก็สี่นะคะ เลื่อนกลับมานะคะ slip stitch ที่สี่ครั้ง ต่อไปเราก็ถักอีกครึ่งหนึ่งของใบนะคะ เราก็ทำการ slip stitch นะคะ ในหลักโซ่ หลักที่หนึ่งค่ะ แล้วต่อด้วยลาย half double crochet ลาย double crochet ค่ะ หลักถัดไปทำลาย triple crochet ต่อด้วยลาย ดับ triple crochet นะคะ จำนวนสองครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ ซึ่งลายที่เราถักกลับมานะคะ ก็จะตรงกันกับด้านแรกนะคะ ครึ่งแรกที่เราถักมาค่ะ เพื่อนๆก็ดูจากครึ่งแรกก็ได้นะคะ เราถักย้อนกลับมาค่ะ จำนวนที่ทำแล้วลายก็จะตรงกันนะคะ ต่อด้วยลาย triple crochet หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ทำลาย double crochet จำนวนสองครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ ต่อด้วยลาย half double crochet หลักสุดท้ายลาย single crochet นะคะ แล้วก็ทำการถักลาย slip stitch กับหลักที่หนึ่งค่ะ แล้วจบงานด้วยการถักโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งแล้วตัดปลายไหมได้เลยค่ะ ก็เป็นอันจบใบหนึ่งใบนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเก็บปลายไหมนะคะ ใช้เข็มช่วยค่ะ เก็บปลายไหมไว้ด้านหลังใบให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราเก็บเรียบร้อยเราจะมาดูแบบนี้นะคะ ประกบแบบนี้ ยายจ๋าถักทั้งหมดหกใบค่ะ มาดูค่ะ ดอกสามดอกนะคะ แล้วใบจำนวนทั้งหมดหกใบ เดี๋ยวยายจ๋าจะลองวางให้ดูนะคะ ว่ายายจ๋าจะตกแต่งออกมาในรูปแบบไหนนะคะเป็นตัวอย่างค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะคะ ยายจ๋าจะทำบนกระเป๋านะคะ กระเป๋าใบสีน้ำตาลใบนี้นะคะ มีคลิปสอนไว้แล้วนะคะ ใบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้รับชมกลับไปรับชมนะคะ ถักเสร็จแล้วก็มาถักดอกไม้ต่อค่ะ มาตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ ยายจ๋าวางให้ดูนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงก็ได้นะคะ วางตามใจเพื่อนเลยนะ อันนี้ยายจ๋าทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมนะคะ ยายจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องยายจ๋าพาเพลินนะ แล้วก็เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามนะคะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ แล้วถ้าอยากพูดคุยกับยายจ๋านะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ ยายจ๋าจะเข้าไปอ่านแล้วก็ตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยนะคะ หรือพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ผ่านคอมเมนต์นะคะ Yaijaa วางลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราวางลองเราลองวาง เราดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวกาวปืนกาวนะคะ หรือกาวหลอดแล้วแต่นะคะ ติดค่ะ นะคะ แบบนี้ค่ะ Yaijaa ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ